สวัสดีครับ วันนี้เพจ กูเล่นวินนิ่ง จะมาแนะนำการติดตั้ง Option File ของเครื่อง Playstation โฟร์ นะครับ อันดับแรกเราจะต้องมา Format Flash Drive ของเราก่อนนะครับ โดยเลือกเป็น exFAT นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อหรือจะไม่ตั้งก็ได้นะครับ จากนั้นก็กด Start แล้วก็ Format เป็น Quick Format ไปนะครับ โดยตัวอย่างเนี่ยจะเป็น Option File ของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้ว Option ตัวอย่างก็จะเป็นของ PES Universe นะครับ พอเราทำการแตกไฟล์ออกมาแล้วเนี่ย ให้ทำการ Copy Folder WEPS เข้าไปในวางไว้ใน Flash Drive เรานะครับ โดยที่ในตัว Option File เนี่ยจะยังขาด League Championship ของอังกฤษ แล้วก็ LaLiga สอง ของสเปนอยู่นะครับ เพราะว่ารอทาง PES Universe เนี่ยเขาทำการ ย่อรูปให้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องรูปเต็มนะครับ พอเรา Copy เสร็จแล้วเราก็เอา Flash Drive เนี่ยเข้าไปเสียบที่ PlayStation นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Edit Mode เริ่มแรกครับ เราไปที่เมนู Import slash Export ก่อนนะครับ จากนั้นมา Import Competition ตัวระบบ PlayStation ก็จะมองเห็น Flash Drive ที่เราสร้างขึ้นนะครับ โดยที่เราจะต้องมีโฟลเดอร์ WEPS ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยกดสี่เหลี่ยมครับเพื่อ select all จากนั้นก็กด go to detail setting นะครับ แล้วก็กดโอเคไปครับ จากนั้นระบบก็จะเริ่มทำการ import data ลงไปนะครับ ก็จะเป็น data ที่เป็นรูปของตัวพวกถ้วยแล้วก็ตัวลีกนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะเร่งสปีดไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่ import team ครับ เช่นเดิมครับ เลือก flash drive อันเดิม แล้วก็กดสี่เหลี่ยมเพื่อ select all ทุกทีมนะครับ แล้วก็ go to detail setting ครับ จากนั้นกดโอเคเช่นเดิมครับ ระบบก็จะเริ่ม import พวกทีมเข้าไปนะครับ จะเป็นเสื้อ เป็นหน้าผู้จัดการทีม เป็นชื่อผู้จัดการทีม รวมถึงชื่อทีมที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมก็จะเร่งสปีดไปเช่นเดิมนะครับ เพื่อให้ดูว่ามัน import ได้เต็มๆจริงๆนะครับ พอหลังจากที่เรา Import ทีมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดออกมาดูด้านนอกนะครับ ลองเข้าไปเช็คที่ทีมครับ เราก็จะเห็นได้ว่าโลโก้ Premier League เนี่ย รวมถึงโลโก้ลีกอื่นๆเนี่ยก็มาหมดแล้วนะครับ แล้วลองกดเข้าไปดูที่ Premier League ก็จะเห็นว่าทีมที่เป็นชื่อแปลกๆ หรือชื่อปลอมเนี่ยก็จะถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้ว รวมถึงชุดด้วยนะครับ อย่างลีกอิตาลีก็จะมี สอง ทีมนะครับ ก็คือ Inter Milan แล้วก็ AC Milan นะครับ ที่ปีนี้ไม่มีเสื้อลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าไปอยู่กับทางฟีฟ่านะครับ แล้วก็มาลองมาดูที่ลีกสเปนครับ ลีกสเปนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีทีมลิขสิทธิ์อยู่เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเสื้อเนี่ยมาตรงละ จากนั้นกดออกมาด้านนอกครับ เพื่อทำการเซฟตัว Edit Data นะครับ เลือกลงมาที่เมนูเซฟด้านล่างครับ จากนั้นก็กด Yes เพื่อเซฟทับไฟล์ แค่นี้เองครับ มาประมาณสัก ห้า นาทีถึง สิบ นาทีแค่นั้นเองเราก็จะสามารถมีเสื้อที่ถูกต้องตรงกับของจริงนะครับ ส่วนอีก สอง ลีกที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ทั้ง แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ แล้วก็ลาลิก้าสองของสเปนนะครับ หากมีการแก้ไขจากทาง PES Universe เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบทำการอัปโหลดเพื่อให้ทุกคนดาวน์โหลดได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ